สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube รถไฟไทยการเดินทางนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ วันนี้จะพามาชม ขบวนรถสินค้าที่ หกสามสอง นะครับ ซึ่งจอดรอหลีกนะครับ รอทางนะครับ อยู่ไกลๆนั่นนะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินชมชุดขบวนนะครับ ขบวนนี้จะต้องรอทางรถช่วยการโดยสารนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพนะครับ ซึ่งยังไม่มานะครับ ก็วันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ขบวน หกสามสอง ก็ได้รถจักรอัลสตอมเครื่องยนต์แคทเทอร์พิลล่าหมายเลข สี่หนึ่งสองห้า ทำขบวนนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูกันที่อีกรางหนึ่งนะครับ วันนี้ใช้กล้องมือถือนะครับ ก็ต้องขออภัยในความคมชัดหรืออะไรก็ตามนะครับ เนื่องจากช่วงโควิดที่ผ่านมาผมก็โดนหนักเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ ในเมื่อไม่ได้ทำงานประจำก็ยืมกล้องไม่ได้แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องใช้มือถือไปก่อนนะครับตบท้ายขบวนด้วยบพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หน้าขบวนกันนะครับ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับ ก็ต้องขออภัยในความสั่นนะอะไรด้วยนะครับ กล้องมือถือมันก็คงจะได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ดูชุดขบวนเลยนะครับบพหนะครับ แล้วก็ตามด้วยบทคนะครับ สองสามสาม หนึ่งสองสี่นะครับ ส่วนวันนี้มีทีมงานมาด้วยนะครับนี่นะครับ รถคันแรก สองสามสามหนึ่งสองสี่นะครับ ตามมาด้วย สี่สี่หกศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ บตค เดี๋ยวดูสี่ สี่ หกศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกทีนะครับ สี่สี่สองศูนย์เจ็ดสี่นะครับคันที่สามแล้วนะครับ อันนี้นับจากท้ายขบวนนะครับ คันที่สี่ ก็คือสี่สี่สองหนึ่งศูนย์หกนะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยนะครับ ก็คิดถึงสมาชิกทุกคนนะครับแต่ช่วงนี้ ผมก็โดนหนักเหมือนกันนะครับก็เลย อาจจะต้องขอพักไปก่อนนะครับ สี่สี่สองหนึ่งศูนย์หก มองไปที่ท้ายขบวนนะครับ และสถานีรถไฟเชียงรากนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นสี่สี่สองหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ส่วนท้าย หัวขบวนก็อยู่ริบๆนู่นนะครับก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ มีขยะฝากมาด้วยนะครับเห็นไหมครับบตคสี่สี่สองหนึ่งศูนย์เก้านะครับมีถุงขยะฝากมาด้วยนะครับ โอ้ครับเป็นภาพที่ไม่ ไม่ควรทำเลยนะครับ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยนะครับ ใช้กล้องมือถือก็คงจะ เอาไปตัดต่อไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับก็ขอถ่าย ชิวๆไปนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงยังไม่ลืมผมนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็โดนมาหนักพอสมควรนะ ก็หวังว่า ทุกท่านจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ ส่วนผมนั้นตกงานครับ ตรงนี้ก็สี่สี่สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แล้วก็เป็นสี่สี่สองศูนย์แปดหนึ่งนะครับ อ่านะครับมีถุงขยะมาอีกแล้วนะครับของ สี่สี่สองศูนย์แปดหนึ่งนะครับ น่าเกลียดจริงๆเลยนะครับ ก็ ทุกคนเจอวิกฤตโควิดยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ส่วนผมนั้นก็ อันดับแรกนะครับตกงานนะครับ ตกงานไม่พอนะครับ ไม่ได้รับชดเชยอะไรด้วยนะครับก็คือลาออกปกตินะครับ คืออยู่ต่อก็ไม่มีงานทำนะครับแต่ไม่ได้เงินเดือนไม่ได้เลยครับก็ต้องลาออก ก็คือต้องมากินเงินประกันสังคมนะครับชีวิตก็ ผกผันพอสมควรนะครับ ก็เอาไว้ชีวิตดีขึ้นผมก็จะ จัดหากล้องมาถ่ายคลิปรถไฟให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ชมพลางๆกันนะครับ อันนี้บตคสี่สี่สองหนึ่งสองศูนย์นะครับ บริเวณที่ถ่ายคลิปอยู่ก็เป็น รางที่แยกออกมานะครับไม่มีรถไฟวิ่งแน่นอนนะครับก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง ตอนนี้ผมเมื่อยมือมากเลยนะ เพราะว่ากล้องมือถือมันต้องจับดีๆนะครับ โอ้โหมีกิ้งกือด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหครับ อันนี้ด่วนด่วนพิเศษนะครับ ด่วนพิเศษนะครับ อันนี้ด่วนจริงๆนะครับ ชมกันต่อนะครับ ก็ถึงจะ ค่อนขบวนแล้วนะครับตรงจุดกึ่งกลางนะครับ ส่วนทีมงานจากพิจิตรเราเดินหนีไปแล้วนะครับ น้องก็มาสอบ เป็นลูกจ้างการรถไฟนะครับก็ไม่ผ่านนะครับติดสำรองอันดับห้านะครับ ก็ต้องกลับไปพิจิตรนะครับ ไปฝึกงานต่อนะครับ อันนี้บทคสี่สี่สองศูนย์ห้าศูนย์นะครับ อันนี้บรรจุ สามหมื่นห้าร้อย ลิตรนะครับ สามหมื่น อะไรอ่ะห้าร้อยใช่ปะน่าจะใช่นะครับ ช่วงนี้ก็สายตาไม่ค่อยจะดีนะครับ สามหมื่น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ลิตรนะครับ สำหรับ บตคสี่สี่สองหนึ่งสองสองนะครับ ส่วนคันถัดไปก็คือ สี่สามสามหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ความจุก็ สามหมื่นห้าร้อย ลิตร เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆดีกว่านะขึ้นไปตรงรางเก่านี่นะครับ อ่า นี่นะครับ สี่สามสามหนึ่งศูนย์เก้า คันหน้าก็เป็น สี่สามสามหนึ่งหกสี่ นะครับ ก็ขนาดเท่ากันนะ สามหมื่นห้าร้อย ลิตรนะครับ ตอนนี้เดินอยู่บนบริเวณรางเก่านะครับ ส่วนคันถัดไปก็คือ สี่สามสามหนึ่งห้าเก้า นะครับ กลับไปลงเดินบนบนรางปกติดีกว่านะครับ สี่สามสามหนึ่งห้าเก้า คันนี้เหมือน ถังจะเล็กลงหน่อยนะครับ ความบรรจุก็ เขาเขียนไว้นะครับตรงแคร่นะครับ ความจุน้ำมันออกเทนเบนซิน สามหมื่นสามพันห้าร้อย ก๊าซ เจ พี สี่ สามหมื่นสามร้อย นะครับ โซล่าดีเซลหมุนเร็ว สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ขี้โลดีเซลหมุนช้า สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วก็น้ำมันเตา สองหมื่นหกพัน นะครับ สำหรับบทคสี่สามสามหนึ่งห้าเก้า นะครับ คันถัดไปก็เป็น สี่สามสามศูนย์ห้าหก นะครับ วันนี้ก็อินไซต์ด่วนดำไปเลยนะครับ ตามมาด้วย สี่สามสามหนึ่งห้าสี่ นะครับ แล้วก็ สี่สามสามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ สี่สามสามศูนย์สี่ห้า นะครับ ก็จะถึงหัวขบวนแล้วนะครับ ก็ผมว่าคิดถึงทุกคนนะครับ แต่ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็ ต้องเอาชีวิตรอดกันนะครับ มันหนักจริงๆนะครับ โควิดนะครับ คันนี้ก็ สี่สามสามศูนย์สี่ห้า นะครับ มองไปที่ท้ายขบวนนะครับ ผมก็เดินมาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย ให้ตายเถอะ เดินกันต่อนะครับ สี่สามสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ คันต่อไป ตามมาด้วย สี่สามสามหนึ่งหนึ่งแปด โอ้โห อันนี้เลขเรียงเลยนะครับ สี่สามสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด กับหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ แหม ช่างเป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆนะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ อยู่ในชุดขบวนเดียวกันนะครับ ครับ สามคันหน้านะครับ สี่สามสามศูนย์แปดเก้า อันนี้คือสามคัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆอีกทีนะครับ โอเค สองคัน แรกนะครับ สี่สามสามศูนย์แปดหก แล้วก็ ตบท้ายด้วย สี่สามสามศูนย์เจ็ดห้า นะครับ คันหน้าสุดนะครับสำหรับบทคนะครับ ส่วนรถจักรก็ Alstom เครื่องยนต์ Caterpillar นะครับ หมายเลข สี่หนึ่งสองห้า นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าขบวนกันนะครับ Alstom สี่หนึ่งสองห้า สภาพก็ ยังไม่ต้องทำสีใหม่นะครับ ยังสภาพดีอยู่ นี่นะครับ สี่หนึ่งสองห้า เดี๋ยวเดินไปหน้าขบวนเลยนะครับ มองกลับไปท้ายขบวนนะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ลินๆนะผมรู้สึกได้ เดี๋ยวมาดูหน้าขบวนแล้วก็จบคลิปกันแค่นี้นะครับ ส่วนรางนี้ก็จะไปบรรจบ เข้ารางหลักนะครับ ลงประแจข้างหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรถจักรอีกทีนะครับ นี่นะครับขบวนด่วนดำหกสามสอง จอดรอหลีก ที่ ย่านสถานีรถไฟเชียงรากนะครับ เดี๋ยวดูรถจักรนะครับ สี่หนึ่งสองห้า ก็ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ